สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Xiaomi TwentySeventeen เรือนนี้กันนะครับ คือเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเรือนนี้ที่มันเป็นสีขาวไปแล้วนะฮะ แต่รอบนี้จะมารีวิวในคู่สีที่มันเป็นสีดำบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนาฬิกาควอตซ์เรือนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะ แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้มากๆ แล้วก็หน้าตาดูดีมากนะครับ คือรุ่นนี้มันจะมีให้เลือกสองสีอยู่แล้วนะฮะ ทั้งสีดำสีขาว ซึ่ง character เนี่ยค่อนข้างจะต่างกันเยอะพอสมควรนะฮะ อย่างสีดำเนี่ยสำหรับผมนะผมจะรู้สึกว่ามันจะดูมีความคุมโทน ดูมีความเข้มเข้มขรึมขรึมมากกว่าเนี่ยเหมาะกับผู้ชายประมาณนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะดูมีความคุณหนู ดูมีความเรียบร้อย ดูมีความผู้ดีมากขึ้นนะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่เลยนะว่าเราจะชอบทางไหนนะครับ โดยที่เรือนนี้แน่นอนว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่ดีไซน์มาแบบ Minimal มากๆนะฮะ detail บนหน้าปัดเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวเลขบอกเวลาแค่ด้านนอกตรงนี้ คู่สีของเขาเนี่ยผมว่าโอเคนะ คือมีการใช้สีดำสีแดงสีขาวเนี่ยมาตัดกันได้แบบค่อนข้างจะลงตัวนะฮะ ถึงแม้ว่าเรือนนี้มันจะไม่มีรูมาให้เลยนะครับ แต่พอมันเข้าที่มืดหรือว่าในสถานการณ์ที่ไฟมันน้อยๆเนี่ยมันยังพออ่านได้นิดนึงอ่ะ เพราะว่าเข็มเนี่ยมันเป็นสีขาวมันก็เห็นได้ค่อนข้างจะง่ายนะ แต่ถ้าเกิดมันมืดสนิทจริงๆนะครับ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ละคราวนี้นะครับ โดยที่ฟังก์ชันของเรือนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ไม่มีวันที่อะไรมาให้เลยนะครับ เม็ดมะยมด้านขวาเนี่ยก็สามารถดึงมาทีนึงนะ เพื่อหมุนตั้งเวลาแบบนี้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนที่จะซื้อเรือนนี้อาจจะต้องดูไว้ก่อนนะฮะ ก็คือเรื่องของคุณภาพการผลิตหรือว่ามาตรฐานต่างๆอ่ะ คือแน่นอนแหละว่ามันเป็นนาฬิกาในราคาหลักร้อยนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ Xiaomi ที่ไม่ใช่เป็น Xiaomi โดยตรงอ่ะ คือปกติแล้วนะฮะ แบรนด์ Xiaomi โดยตรงเนี่ย คิว ซี เขาจะค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็แบบมีคุณภาพที่แบบสูงมากเลยนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ TwentySeventeen ซึ่งแบบมันเป็นแบรนด์ Ecosystem ในเครือของ Xiaomi นะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจยังแบบไม่ได้เป๊ะมากหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะแบบมีความประหลาดประหลาดอยู่บ้าง อย่างเช่น เข็มวินาทีนะฮะ เข็มวินาทีเนี่ยจะเป็นเข็มที่ปกติมันต้องอยู่บนขีด marker ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันแบบลงตำแหน่งกลาง marker พอดีเป๊ะเลยอะคือสำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่แบบชอบเข็มวินาทีตรงๆนะ พอมาเจออันนี้เข้าไปนะจะโอ้โหแบบปวดตับมากนะฮะ รู้สึกแบบขัดตาสุดๆเลยเพราะว่ามันเบี้ยวมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่คนที่ซื้อมาแต่เรือนเนี่ยผมว่าอาจจะต้องวัดดวงกันหน่อยนะว่าเข็มมันจะตรงไหมนะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงพวกคุณภาพวัสดุต่างๆนานานะฮะ ตัวเรือนเนี่ยก็เป็น stainless steel ทั้งก้อนเลยนะครับ ซึ่งราคาประมาณอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราไปดูใน Casio นะ เราแทบจะหาไม่ได้เลยนะฮะ ที่มันเป็น stainless steel ทั้งก้อนนะครับ มันจะเป็น stainless steel แค่ฝาหลังเท่านั้นแหละ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหล็กชุบมาอะไรแบบนี้นะฮะ แต่อันเนี้ยก็ถือว่าให้ stainless steel มาทั้งหมดเลย เป็นอะไรที่ดีมาก ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal ธรรมดาเลยนะฮะ สายเนี่ยก็เป็นเหล็กถักที่คุณภาพถือว่าดีเลยแหละ คือเอาจริงเรียกได้ว่าแค่สายเนี่ยผมว่ามันก็มีราคาประมาณสัก สองถึงสามร้อย up แล้วอ่ะ ให้มาคุ้มค่าดีนะ ขนาด case size ของเรือนนี้นะฮะอยู่ที่ สามสิบเก้า มิล ความบางเนี่ยถือว่าบางมากเลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด มิลเท่านั้น แล้วก็แน่นอนว่า lug to lug ของเรือนนี้ก็เท่า case size เลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีตัว lug ยื่นอะไรออกมาเลย ส่วน lug size เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ lug ของเขาอ่ะมันดีไซน์เป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือแบบสายเนี่ยมันเกาะเข้าไปด้านในตรงนี้ทำให้บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชอบนะฮะ คืออย่างผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ผมจริงๆไม่ได้ถนัดเลยนะไอการที่สายเนี่ยมันเกาะเข้าไปแบบเนี้ยผมชอบนาฬิกาที่มันมีลักยื่นออกมามากกว่านะฮะจะยื่นออกมายาวยื่นออกมาสั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้มันยื่นมานิดนึงอ่ะมันจะดูเป็นนาฬิกามากกว่านะอันเนี้ยมันก็แบบค่อนข้างจะ Minimal อ่ะซึ่งบางทีมันก็อาจจะดูประหลาดประหลาดไปบ้างนะครับข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับใส่กับเรือนนี้นะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะผมจะรู้สึกว่าสายอ่ะมันโอบกระชับเกินไปแล้วก็นาฬิกาเนี่ยมันไปเกาะกับข้อมือมากเกินไปอ่ะจนรู้สึกว่าแบบมันขาดความเป็นนาฬิกาไปนิดนึงอะนะฮะคือ feeling มันจะคล้ายๆกับการที่ผมใส่ wristband หรือว่าเอาแบบอะไรบางๆมาพันข้อมือเป็นกระดาษอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับทำให้แบบบางทีมันก็ไม่ชินนะถ้าเกิดเราไปดูแบบพวก Seiko หรือว่าพวกนาฬิกาอื่นๆนะมันจะมีความหนาของสายให้เราเห็นบ้างนะครับอันเนี้ยก็อาจจะเป็นแล้วแต่ความชอบเลยนะแต่คนที่ชอบอะไรบางๆนะคนที่ชอบนาฬิกาแบบ Minimal มากๆดูเรียบร้อยมากๆบนข้อมือนะครับผมว่าเรือนนี้ยังไงก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับว่า เวอร์ชันหน้าปัดสีดำเนี่ยมันพอจะเข้ากับสายอะไรได้บ้างนะครับสายอันแรกที่ผมว่าน่าสนนะก็คือเป็นสายเหล็กถักเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นเหล็กถักสีดำผมว่าแอบดูดีกว่าสายสีเงินอีกนะพอสีมันเข้ากับตัวหน้าปัดแล้วอ่ะมันดูแบบไปด้วยกันได้ดีอ่ะนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือนะฮะก็ใครที่รู้สึกว่าไอ้แบบเมื่อกี้มันจืดไปหน่อยนะสายมันอาจจะดูคุณหนูไปนิดนะครับผมว่าพอใส่สายแบบนี้ไปปั๊บเนี่ยมันดูมีความแบบคุมโทนมากขึ้นดูมีความขรึมมากขึ้นอ่ะไม่ได้แบบดูคุณหนูจัดมากแบบเมื่อกี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะฮะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าสายเนี่ยมันมีความบางมีความติดแขนไปหน่อยนะก็ให้ปรับระดับให้มันแบบมีความหลวมนิดนึงอ่ะพอมันหลวมปั๊บเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาจากแขนเราแบบนี้นะฮะมันก็จะดูแบบไม่ได้แบบแบนสนิทเป็นกระดาษเหมือนกับเมื่อกี้นะอ่ะเดี๋ยวไปสายต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขอเอาสายหนังสไตล์จระเข้แบบนี้มาลองให้ดูกันด้วยนะฮะก็ถือว่าเท่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับไปด้วยกันได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยทีแรกไม่คิดว่าแบบสายหนังจระเข้จะเข้านะเพราะว่านาฬิกาหน้าตา Minimal มากนะฮะแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ต้องระวังไว้นะฮะก็คือด้านหลังเนี่ยด้วยความที่รูของสายเนี่ยใกล้กับตัวเรือนมากนะฮะแล้วก็ช่องมันไม่ได้ใหญ่มากทำให้เราอาจจะต้องหาสายที่แบบมันบางๆหน่อยนะอันเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะแน่นแล้วก็คับไปมากๆเลยนะฮะใส่ใส่ไปเนี่ยมีโอกาสสปริงบาร์ดีดออกมาหลุดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แอบเสี่ยงเล็กๆขึ้นข้อแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็โอเคเลยนะครับคือเรือนนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าเอาสายสีดำมาใส่ยังไงมันก็รอดอะนะฮะเพราะว่าหน้าตามันมาแบบคุมโทนเรียบร้อยแบบนี้มากๆเลยนะครับจริงๆจะเอาสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนมาใส่ผมว่าก็ยังได้นะฮะขอให้เป็นอะไรที่แบบมันโทนเข้มๆอ่ะอย่างอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคาของเรือนนี้นะฮะผมซื้อเรือนนี้มาจาก AliExpress นะครับในราคาประมาณ ยี่สิบสอง ดอลลาร์คูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณสัก หกร้อยเจ็ดร้อย บาทอ่ะก็รอนานหน่อยนะประมาณสักเดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยของมันก็มาถึงปกติดีนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่ราคาแบบหลักร้อยอะนะครับไม่ถึงพันนะที่ให้หลายๆอย่างมาดูดีมากดูคุ้มค่ามากนะฮะแค่ตัวเรือน stainless steel ทั้งตัวเรือนเนี่ยผมว่าในราคาใกล้เคียงกันอ่ะก็หายี่ห้ออื่นมาสู้ยากแล้วนะ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ